ประมาณนี้ครับคนไปวัดจ้างร้อยเล่นแสนใช่ครับ
เล่น MV นะ MV นะครับ MV เพลงนรกบนดินนะครับ เราก็มาดูกันว่าความฮาจะบังเกิดแค่ไหนนะ
ช่องบาสครับผมดีใจด้วยไงฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่อง หมอปลาชื่อนะครับ น่ารักครับ
ก็อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมฝากช่องน้องบาสเล็กด้วยน้อง B2 นะช่วยดูบัสด้วยช่วยดูบัสด้วย
นะครับ daddy ได้ค่ะขนมถุง ขอบคุณครับ
เอามึงทำกลับเลยสองคนมึงอ่ะ
อ้าว record speed ทำตาเหลือก
ทำตาเหลือกเดี๋ยวให้ดูก่อนทำตาเหลือกเดี๋ยวเราไม่เห็น
จริงจังเกินไปไหมลูก
แล้วก็ทีนี้ทำแบบตกใจอย่างเงี้ยแล้วหันหลังนะหันหลังทำท่าจะวิ่งแต่ไม่ต้องวิ่งนะ
ฟังทำกับข้าวไปด้วยฟังที่นี่ไปด้วยเออดี
ขอบคุณครับที่ กดติดตามช่องน้องแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หันหลังทำท่าจะวิ่งแต่
เอกคุงไปบุรีรัมย์ไปกับตุ๊กติ๊กครับผม ตอนนี้เลี้ยงฉลองปิดหมู่บ้านเลี้ยงฉลอง หวยอย่า ออสเตรเลียก็ชัดครับผม
3 2เดี๋ยวทำท่านะ
บาสเปิดช่องยังเปิดแล้วครับน้องบาสสองนะเปิดแล้ว
โอเค ครับเดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวทำท่าตกใจอ่ะวิ่งไปให้ทั้งสนามบอลไปทางนู้นเลยนะเดี๋ยวผมจะไปรอรับอยู่นู่น
เดี๋ยวนะใกล้ไป
วิ่งไปสนาม
ห้ามยิ้มนะห้าม
วิ่งไปหากล้องนู่นน่ะ
วิ่งไปสนามบอลนะ
ไม่มีกระเบื้องใช่ไหมในนี้
ต้อง speed นะเตรียมนะเขาบอกวิ่งไปวิ่ง
ครับผม
วิ่งมานี่นะ
ไม่ปอนไปรอก่อนไปรอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่ง
วิ่งแยกๆแล้วค่อยมารวมก็ได้
อ๋อว่าไงครับ
เอาท่าเมื่อกี้เลย
จริงต้องไปอยู่ตรงนู้น จะได้มองเห็นเขาวิ่ง
ไกลมาก
ไกลสิ มันจะมองไม่เห็นติดต้นไม้ต้องวิ่งตาม
อ๋อได้ได้ได้ อ๋อได้ได้ได้สะดวกอยู่ เดี๋ยวผมให้
เฮ้ยมันต้องมีล้มด้วย ต้องมีล้ม
โอ้ยได้นะครับไปได้นะครับ ตัวเล็กแต่ไปไวมาก
เดี๋ยวไอ้เต้านี่แอบอยู่ตรงนี้นะ
ได้ไหม
เต็งก็ยังไงก็เป็นม้าเต็งครับผม
โอเค เอา
นี่เดียวจบ
ตอนนี้เลยดนตรี เดี๋ยวเปิดเพลง
มึงไปไกลกับเพื่อนเขาเลยจะไป
สับตีนแตกกันเลยนะครับสับตีนแตกกันเลยนะ
เรื่องสับตีนแตกนั่นขอยบอก
มาดนตรีต่อ
แตกให้บอกพี่ด้วยไอ้บทนี้ไม่ต้องบอกนะ ไอ้เรื่องตีแตกก็ไม่ต้องบอกบทแล้ว โคตรไว
พาไปแข่งเรือเลย
สับตีแตกเขา
ไปวิ่งด้วยเลยไปวิ่งกับใครถือกล้องอะไม่มีคนถือกล้องอะดิ
มานี่ก่อนมันนั่งรอเนี่ย
ทีแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะไปไม่ไปนะต้องถือกล้องนะ
โน้ตต้องมา
เดี๋ยวดูน้องมีอีกทีนะครับผม
แป้ง
มันจะดูทีไรเขาจะก้มหน้าผมทุกที
ครับผม
แม่
ไม่มืดจ้ะอันนี้ไฟเย็น
ไม่ต้องเปิดแล้วเปิดแล้ว
เช็ดไปแล้วรอบนึงนะ มา เบิร์ดมา
เฮ้ยไม่ใช่โย
ให้เดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไบร์ทเหนื่อยไหม
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งในใจคุณ
ครับ
เบอร์ดี้เลยป่ะ
ปลายครับ
อ๋อ นี่ต้นหรือปลายอะเมื่อกี้
ปลายครับ
เมื่อกี้ออกตัวนี้ออกต้นหรือปลาย
ออกปลายครับ
ออกปลายนะ
ออกที่หลังเขาสุดเลย
เออทำลูกอะไรมา
ฮะ
ทำลูกอะไรมา
มิวสิกครับ
นะฮะ
มาเดี๋ยวไปเอาเอง
ไม่แกไปเอาช้าแน่นอนเดี๋ยวไปเอา พโยมมันรู้เพราะยังไงมันต้องรอไฟ
โยกุญแจที่หมอเกตกุญแจเอาเบนซ์ไปก็ได้เร็วกว่า อ๋อกุญแจอยู่นี่กุญแจรถโยโย่รถกระบะ โยไม่เร็วอันนี้เร็วกว่าโยอ่ะ
ทำไมวิ่งขนาดนั้น
อ้าวเขาก็นึกว่า ฝึกทหารอะไรเงี้ยวิ่ง
นี่ฝึกทหารนะ
ร้านกาแฟ
เยี่ยมเนี่ยเหมือน
ไม่ตัวใหญ่
พี่โย